ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม พบกันยามเย็นนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับผม หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ สิบห้า วันแล้วนะครับผม สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับผมที่ใส่ไปตอนแรก ระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้เอาต้นพืชนะครับ พืชผักมาปลูกแซมนะครับผม เพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นทุเรียนนะครับผม เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าปลูกแบบปราณีตนะครับผม แบบปราณีตที่ผมปลูกอยู่บนแปลงนี่ก็คือมีตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็น เป็น เป็นกระเจียวนะครับผม กระเจียว เจียว แล้วก็ตัวที่สองเป็นนี่ครับ ผมเพิ่งปักไปวันก่อนนะครับผม วอเตอร์เคสนะครับ หรือผักเป็ดน้ำนะครับผม ผักเป็ดน้ำ ตัวนี้มีขายอยู่นะครับ ในห้างเลยนะครับผม ในห้างเลย ผมจะปลูกไว้รอบๆครับ ส่วนที่คุมไว้ ที่คุมไว้จะเป็นทั้งฟางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสุดยอดนะครับผม ตัวนี้คือตัวสุดยอดครับ ใบไผ่นะครับผม เป็นจุลินทรีย์ของพื้นที่นะครับผม ตัวนี้เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่จะนำมาคุมบนแปลงพืชผักของเรานะครับ ต้นไม้ทุกอย่างครับผม เป็นมีจุลินทรีย์ธรรมชาติในตัวนะครับผม แล้วก็ใบไผ่นี้มีคุณสมบัติมีซิลิก้าด้วยนะครับ ซิลิก้า ตัวใบไผ่เนี่ย ผมตอนผมไปเก็บนี้ปลวกเต็มเลยนะครับผม ปลวกอยู่ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ย่อยใบไผ่นะ ใบไผ่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันสร้างรังอยู่ข้างใต้นะครับผม ปลวกไม่ย่อยนะครับ ใบไผ่ปลวกไม่ย่อยครับ อยู่นานมากครับ กว่าจะย่อยสลายนะครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับ เพราะว่ามีสร้างจุลินทรีย์ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ดินขุยไผ่อย่างนี้นะครับผม เหมาะมากครับ ที่จะนำมาคุมดินนะครับ เอาเรามาวาดต้นทุเรียนกันเลยนะครับ มีใบเสียอยู่ใบหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนมดกัดหรือเปล่า นี่ครับ ไอ้มดตัวนี้ผมเมื่อกี้ผมบีบไปหลายรอบแล้วนะครับผม ตัวนี้มันมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงตรงปลายยอดครับ อันนี้จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ ผู้ชมได้ชมกันนะครับ บางท่านสนใจนะครับ ว่า ต้นทุเรียนของผมเป็น ยังไงบ้างหลังจากใส่ปุ๋ยมาครับ นี่ใบครับ ยาวขึ้นมา หน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หลาย หลายกิ่งนะครับผม หลายกิ่ง ทุกกิ่งเลยนะครับ ทุกกิ่งเลย แต่ว่ามีกิ่งนี้ครับ สั้นหน่อย กิ่งนี้ช้ากว่าพวกหน่อยครับ อันนี้ยาวหมดแล้วนะครับ ยาวยาวแล้วครับ เป็น ลักษณะ หางปลาทูจะออก ดาบแล้วนะครับผม เริ่มกลางแล้วนะครับ เริ่มใบเริ่มจะกลางออกจากกันนะครับ นี่เป็นปลายยอดเลยนะครับ ปลายยอดนี่เป็นกิ่ง กิ่งข้างนะครับผม กิ่งข้างที่กำลังจะแตกตุ่มตาก็ นี่ครับ ตุ่มตา ตุ่มตากิ่งข้างนะครับผม ที่จะแตกออกไป ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ไม่ได้รดน้ำเลย ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวปัญหาในสวนนะครับผมที่มากัดกินน้ำเลี้ยงนะครับ นี่ มันมากัดตรงนี้นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับ ผม ผมจำมันได้นะครับ จำหน้าตามได้เลย <laughs> ผมว่าไอตัวนี้แหละ เมื่อวานผม จับมัน ลงละรอบแล้วครับผม ผมดีดมันทิ้งไปเลยนะครับ วันนี้มันขึ้นมาอีกแล้ว ผมว่าเป็นตัวเดิมนั่นแหละ จำหน้าตามันได้ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้แหละ มันยังไม่ตาย ผมบีบปากมันหลายรอบแล้ว มันยังไม่ตายนะครับเนี่ย ก็สงสารมันอยู่ แต่ว่า ยังไงนะครับ มากัด ใบทุเรียนนะครับ ก็ถือว่า ส่งสัญญาณที่ดีนะครับ ใบก็ สภาพดีนะครับ ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ ถ้าฟ้า เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดก็ใบจะสามารถสังเคราะห์แสงไปได้เรื่อยๆนะครับผม ใบสังเคราะห์แสงในช่วงกลางวันนะครับผม ช่วงกลางคืนใบจะส่งอาหารมาที่กิ่งก้านลำต้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ต้นไม้จะเจริญเติบโตในช่วงกลางคืนนะครับผม กลางวันนี้จะ สะสมอาหารไปไว้ที่ใบนะครับ ไว้ที่ใบ ถ้าใบยิ่งเขียวเข้มเนี้ย อาหารจะยิ่งเยอะนะครับผม จะสามารถสังเคราะห์แสงได้ ได้เยอะนะครับ ใบในต้นเยอะ นั่นก็หมายถึงสามารถ สร้างคลังอาหารไปสะสมเก็บไว้ได้เยอะนะครับผม มันก็จะเป็นการเจริญเติบโต ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับผม มันจะไม่สะดุดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้น เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใช้ตลับเมตรวัดดูนะครับ ผมเตรียมมานะครับ ตลับเมตรว่าตอนนี้มันยาวประมาณเท่าไหร่ สามเซนนะครับผม สามเซนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ ต้นนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม เจอครับตัวการนี่ครับ ตัวการสำคัญ ที่ผมเคยบอกทุกท่านนะครับ มดเนี่ยครับ ตัวการสำคัญเลยในสวนครับผม ทำให้ต้นไม้หยุดการเจริญเติบโต เอ้ย ต้นนี้ก็ส่งสัญญาณดีมากครับ ดูครับ ต้นนี้จะแตกไวกว่าต้นนั่นอีกครับ นี่ครับ ดูใบครับนี่ ยาวครับ ใบดาบครับผม ใบดาบละ ต้นนี้ไวกว่านะครับผม ไวกว่าเลย นี่ครับ ใบดาบครับ นี่ครับ ตอนนั้นยังเป็นใบปลีอยู่นะครับ ใบปีปีอยู่นะครับ นี่ใบดาบแล้วครับ ตัวนี้ไวครับ ตัวนี้ผมปลูกเหมือนกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผม เอา watercress มาลงไว้ครับ ดูอีกหน่อยตัวนี้ก็จะช่วยพรางแสงนะครับผม สำหรับจุลินทรีย์ในดินนะครับ ช่วงนี้ฤดูกาลของหน่อไม้นะครับผมนี่ ผมก็มาใส่รอบๆเลยครับ ใส่รอบๆเลย รากยังออกไปไม่ถึงนะครับผม รากยังออกไปไม่ถึง เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆย่อยนะครับผม ย่อยสลายไป ถ้าเอายิ่งเอาจุลินทรีย์มาลดลาดด้วยก็จะย่อยสลายไวขึ้นครับ ไอ้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะจัดการมันนะครับผม นี่แหละ ไอ้ตัวกัดยอดต้นนู้นครับ ต้นนี้ส่งสัญญาณดีมากครับ นี่ครับ ไวครับ ต้นนี้ดูจะไวกว่าต้นนู้นหน่อยครับผม ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับผม อัปเดตต้นทุเรียนหลังจากที่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียได้ สิบห้า วันนะครับผม สิบห้า วัน แล้วผมเพิ่งใส่ เอ่อ ปุ๋ย ยิบ ยิบมันนะครับผม ปุ๋ยยิบมันไปน่าจะเมื่อวานนะครับ จำไม่ค่อยได้ ไม่วันก่อนก็เมื่อวานนะครับผม ใส่ ใส่ไปรอบๆ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ ไม่ต้องได้รดน้ำนะครับ ชุ่มชื้น ต้องดูแลเรื่องโครงสร้างของดินนะครับผม จุลินทรีย์มีประโยชน์มากครับ สำหรับต้นไม้ทุกชนิดนะครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆรอบกับในใบดาบครับผมเนี่ยส่งสัญญาณดีครับโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ